โค้งสุดท้ายสุดเข้ม อัชราพรคงยศชี้จุดสำคัญรับมือโปแลนด์ในศึก VNL 2025 นัดแรก ความเคลื่อนไหวของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ภายใต้การคุมทีมของโค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกร เก็บตัวฝึกซ้อมเตรียมลุยศึกเนชั่นลีก 2025 ช่วงโค้งสุดท้าย ก่อนเดินทางไปแข่งขัน VNL 2025 สนามแรกที่กรุงปักกิ่ง ประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน ทีมชาติไทยประเดิมพบโปแลนด์วันที่ 4 มิถุนายน เวลา 14 นาฬิกา อัชราพรคงยศกัปตันทีมชาติไทยเปิดเผยว่า ดีใจที่โค้ชสตาฟและเพื่อนๆ ให้โอกาสและการรับหน้าที่เป็นกัปตันทีมครั้งนี้ ส่วนตัวไม่กดดัน เพราะมีพี่ๆให้การสนับสนุน และทุกคนจะเดินไปพร้อมๆกัน มีความตั้งใจว่าทีมชุดนี้จะเล่นวอลเลย์บอลด้วยความสุข เล่นด้วยรอยยิ้ม ความสุขความสนุกสนาน แต่ก็มีความตั้งใจ การซ้อมโค้งสุดท้ายเข้มข้น และเป็นระบบขึ้นเรื่อยๆทำให้เหมือนรูปแบบจริงมากขึ้น มองนัดแรกกับโปแลนด์ว่าทำจุดเด่นของทีมให้มากขึ้น และลดจุดด้อยของทีมเพื่ออุดช่องโหว่พยายามทำลายล้างจุดอ่อนของโปแลนด์ให้มากที่สุดเกมน่าจะออกมาในรูปแบบที่ดี ความคิดเห็นนี้บอกว่าเชียร์ตลอดครับไม่พลาดสักนัดสำหรับสาวไทยสนุกกว่าบอลไทยอีกทั้งไม่สมญานามสตรีไทยที่โลกลือนะครับ เพียวลงเล่นในสนามเห็นจุดอ่อนคู่ต่อสู้ช่วยกันดู แล้วก็ต้องคุยกันช่วยกันเล่นให้สนุกใช้สมาธิจัดการนะครับ โค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรหัวหน้าผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ยืนยันเตรียมนำทัพนักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติไทย เดินทางไปยังกรุงปักกิ่งประเทศจีน ในวันที่ 30 พฤษภาคมนี้ เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2025 รอบแรกสนามแรก โดยทีมชาติไทยจะเก็บตัวฝึกซ้อมในประเทศไทยอีก 3 วันสุดท้าย ก่อนประกาศรายชื่อนักกีฬาทั้ง 18 คน ในวันพุธที่ 28 พฤษภาคมนี้ เราจะพบกับคู่แข่งระดับ World Class อย่างโปแลนด์ เบลเยียม ตุรกี และฝรั่งเศส ซึ่งเป้าหมายของโค้ชออสในศึก VNL 2025 ครั้งนี้ คือการเก็บชัยชนะให้ได้มากที่สุด และสร้างรอยยิ้มให้กับแฟนวอลเลย์บอลชาวไทย พร้อมตั้งเป้าอย่างน้อยต้องได้เซตในแต่ละแมตช์เพื่อเสริมกำลังใจและขับเคลื่อนทีมในทัวร์นาเมนต์ต่อไป โปรแกรมการแข่งขัน 4 มิถุนายน เวลา 14 นาฬิกาไทยพบโปแลนด์ 5 มิถุนายน เวลา 14 นาฬิกาไทยพบเบลเยียม 6 มิถุนายน เวลา 18 นาฬิกา 30 นาทีไทยพบตุรกี 8 มิถุนายน เวลา 14 นาฬิกาไทยพบฝรั่งเศส โค้งสุดท้ายสมาคมพร้อมช่วยเจรจา เรื่องค่าลิขสิทธิ์ VNL 2025 ประเด็นการถ่ายทอดสด VNL 2025 ที่ปัจจุบันยังไม่มีผู้ซื้อลิขสิทธิ์วอลเลย์บอลเนชั่นลีกในประเทศไทยนั้น นายสัมพรใช้บางอย่าง นายกสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยกล่าวว่า เข้าใจความต้องการของแฟนวอลเลย์บอลไทยที่อยากชม แต่ลิขสิทธิ์ก็เป็นเรื่องของวอลเลย์บอลเวิลด์จะเจรจากับเอกชนที่สนใจ เราไม่มีสิทธิ์เข้าไปยุ่งเกี่ยวได้ แต่ถ้าต้องการให้สมาคมช่วยเจรจาก็สามารถแจ้งมาได้ ในช่วงโค้งสุดท้ายนี้ก็เป็นเรื่องที่แต่ละช่องหรือผู้ที่สนใจอยากถ่ายทอดสด ถ้าคิดว่าสมาคมมีความสามารถหรืออยากให้ช่วยเจรจา ซึ่งเราก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับวอลเลย์บอลเวิลด์ก็น่าจะพอพูดคุยได้บ้าง แต่ไม่ได้มีบทบาทสำคัญ แค่ช่วยเจรจา เพื่อเขาจะเห็นใจลดราคาให้เราได้ ทางสมาคมพร้อมเป็นสื่อกลางให้ แต่ตอนนี้ยังไม่มีใครติดต่อเข้ามา ความคิดเห็นนี้บอกว่า ใช่แล้วครับ นายกต้องช่วย การที่เรารับผิดชอบหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งทุกครั้งทุกปีจะมีการแข่งขัน ซึ่งเราในฐานะผู้รับผิดชอบจำเป็นอย่างยิ่งที่จะทำให้คนได้เห็นผลงานของเรา ซึ่งทุกปีก็ทำดีอยู่แล้ว แต่ตอนนี้ทำไมต้องรอให้คนโน้นคนนี้ติดต่อมา ทำไมไม่จัดการเองหาสปอนเซอร์เอง เพื่อให้คนไทยได้เชียร์วอลเลย์บอลเหมือนทุกปี คุณล่ะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ